สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวน่ารู้มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ทำไมเพิ่งมาเปิดตอนนี้ เปิดเหตุผลเบื้องหลังโรนัลโดเพิ่งเปิดช่อง YouTube เป็นของตัวเอง สงสัยกันไหมครับว่าทำไมโรนัลโดถึงเพิ่งเปิดช่อง YouTube ของตัวเอง ทั้งที่น่าจะทำไปตั้งนานแล้ว และเขาโดนแพลตฟอร์มแบนอย่างที่เป็นข่าวจริงหรือไม่ วันนี้เรามีคำตอบมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ คริสเตียโน โรนัลโด หัวหอกจอมเก๋าทีมชาติโปรตุเกส ตอกย้ำถึงความเป็นผู้ทรงอิทธิพลระดับโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเขาประกาศเปิดช่อง YouTube ของตัวเองอย่างเป็นทางการ พร้อมสร้างสถิติมีผู้กด Subscribe หรือสมัครสมาชิกครบ 1 ล้านราย เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ คริสเตียโน โรนัลโด ซึ่งค้าแข้งอยู่กับอัลนาเซอร์ ทีมดังของซาอุดิอาระเบีย ประกาศเปิดช่อง YouTube อย่างเป็นทางการ ภายใต้ชื่อ UR Cristiano ผ่านโซเชียลมีเดียเมื่อวันพุธที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมานี้นะครับ ปรากฏว่ามีผู้กดสมัครสมาชิกมากกว่า 1 ล้านราย ภายในเวลาเพียงแค่ 90 นาที และพุ่งขึ้นไปกว่า 7 ล้านราย หลังผ่านไปแค่ 7 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ และล่าสุดนะครับ พุ่งผ่านหลัก 31 ล้านซับไปเรียบร้อยแล้ว อีกทั้งยังคาดว่าจะไปต่ออีกไม่หยุดด้วย อย่างไรก็ตามนะครับ มีการตั้งข้อสังเกตกันว่า นักเตะที่โด่งดังอย่างคริสเตียโน โรนัลโด ในวัย 39 ปี ทำไมถึงเพิ่งจะหันมาทำช่อง YouTube เป็นของตัวเองในตอนนี้ ทั้งที่แพลตฟอร์มนี้นะครับ มีคนทำกันมานานแล้ว จนโด่งดังกันไปเยอะก็แล้ว ส่วนตัวของโรนัลโดให้เหตุผลที่เปิดช่อง YouTube ส่วนตัวว่า เป็นเพราะต้องการใกล้ชิด และสื่อสารกับแฟนบอลโดยตรง และพร้อมจะบอกเล่าเรื่องราวความเป็นตัวเองทุกอย่าง ไม่ใช่แค่เรื่องในสนามเท่านั้น แต่จากข้อมูลของเว็บไซต์ Sport Big News ได้เปิดเผยว่าสาเหตุที่โรนัลโดไม่เปิดช่อง YouTube ก่อนหน้านี้นั้น เป็นเพราะเขาโดนแบนจากแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียชื่อดังนี้นั่นเองนะครับ และสาเหตุที่ YouTube ต้องแบนโรนัลโด นั่นเป็นเพราะว่าทางแพลตฟอร์มเกรงว่าจะไม่สามารถหารายได้มาจ่ายให้แก่โรนัลโดได้ เนื่องจากยอดผู้ติดตามอันมหาศาลของโรนัลโดทำให้การลงในแต่ละคลิปของเขาจะมียอดวิวสูง ซึ่ง YouTube จะต้องแบ่งรายได้ให้เจ้าของช่องตามเกณฑ์ที่กำหนดเอาไว้ เมื่อปี 2023 โรนัลโดก็เคยเปิดช่องของตัวเองในแพลตฟอร์ม TikTok และมีคนมากดติดตามหลายล้านคนในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ และแต่ละวิดีโอที่เขาลงก็สร้างยอดวิวหลักล้านขึ้นไปทั้งสิ้น หลังจากนั้นนะครับ TikTok จึงได้แบน account ของโรนัลโดโดยไม่ได้ให้เหตุผลที่ชัดเจน แต่เป็นที่คาดการณ์กันว่าสาเหตุน่าจะมาจาก เพราะว่า TikTok ไม่สามารถจ่ายเงินมหาศาลให้โรนัลโดได้นั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก dailynews.co.th หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ